ยังไง
แบบเนี้ยบางคนซื้อมาเราไม่กล้าซื้อไงคนเราแบบเห็นมันดูมันดูใหญ่เกินจริง
มันดูใหญ่เกินอ่ะ
ๆ มัน
มันยาวเท่าไหร่อ่ะ
เอาซะแล้ว
อันนี้คือการใช้ที่ถูกวิธี
จริงๆ การใช้ถูกวิธีเป็นแบบนี้ จริง ๆ คือ จริง ๆ เอามายกน้ำหนักแต่จริงๆเสริมคือปลั๊กเสียบปลั๊กได้ใช่
ใช่ มันเป็นเครื่องยกน้ำหนักที่ ใช่ เป็นเครื่องยกน้ำหนักที่ใส่ไฟ ได้
two in one two in one ไป
ใช่
ไม่คือต้องบอกว่า
เออเอาอีกแล้ว
อันเนี้ยจริงๆอ่ะเหมาะกับหลายบ้านควรจะมีนะ
จริงจริงจริง
เออ
ทำไมรู้เปล่าบ้านคนที่แบบว่าเผื่อคุณจะลากไปใช้ตัวนี้ยาวกี่เมตรครับพี่
30ครับ
ตัวนี้ 30 เมตรคือคุณถ้าใครอยู่ทาวน์เฮาส์คุณลากไปเลย3เท่าลากไปเผื่อเพื่อนบ้าน
ไปปักซอยได้ไหม
ไม่ถึงแต่ว่ามันได้อยู่สมมติทาวน์เฮาส์คุณกว้าง 3.5 เมตร คุณไปได้กี่หลังคุณบอกผมหน่อย
สาม
3หลังก็แย่แล้ว369อันนี้มันยาว 30 เมตร
เอาเหรอโอ้ถามคนเก่งเลขด้วย
หลังครึ่งอ่ะ
ไอ้อันนี้เก่งเลขอะลองถามดู
ห้า
5อะไร3 6 9 12 30มัน 30 เมตร
หลังครึ่ง
หลังครึ่งอะไรก็บอกอยู่ว่าหน้าทาวน์เฮาส์อ่ะทาวน์เฮาส์มันหน้ากว้าง 3.5 เมตร อันนี้มันยาว 30 เมตร
ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่
ก็ได้แค่บ้านตัวเองไง
สมมุติ 10หลังเนี่ยมันก็3 3
300
กูว่าได้แค่หลังเดียว
กูงงว่ะ
ไม่กูว่าอันนี้ยาวได้แค่หลังเดียว
ได้ประมาณ5 6 7หลัง
ไม่กูได้หลังเดียว
เออเอา
อะไรอ่ะ
เพราะกูไม่ให้เพื่อนบ้านไงกูใช้คนเดียว
ไม่ได้ดิมึงต้องแบ่งปันดิ
ทำไมอ่ะ
คือตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ต้องบอกว่ามีคือว่าสมมุติว่าใครแบบว่าอยากเอาไปสมมุติอยู่ในบ้าน
อืม
แล้วบ้านตรงข้ามอยากขอยืมใช้ไฟอันนี้คุณลากไปถึงเลย
เออบางทีแบบข้างบ้านไฟดับอะไรอย่างงี้แบบช่วยเขา
ไฟดับขอยืมไฟหน่อยได้ไหมคะ
โทษนะไฟดับ
ได้ ข้างบ้านไฟดับ
อยู่ติดกันมันไม่ดับทุกหลังหรอ
เผื่อ
ไฟดับ
เฮ้ย
เขาช็อตอะไรเงี้ย
ก็บอกมึงมานั่งบ้านกู
เผื่อบ้านมีปัญหา
อ๋อ
เฮ้ย
ดับแค่หลังเดียว
จับก็ไม่ได้ด้วยกูจะจับตรงไหนวะเฮ้ยหาเรื่องไม่ได้
หาเรื่องดิหาเรื่องเลยเอาสมมติเพื่อนบ้าน
ไม่มีที่ให้จับ
อันนี้เป็นเพื่อนบ้านไฟดับขอมายืมปลั๊กไฟ
ไม่มี
เฮ้ย
หน่อย
อ่ะลองดู
ขอยืมไฟหน่อยไว้
เฮ้ยอย่าเยอะดิเฮ้ย เฮ้ย คือ ปลั๊กแต่ละอย่างเนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างออกไปอย่างเงี้ยคุณจะไป
อันนี้สวยสุดนะ
อ่ะอันนี้คือลายยังไม่มีให้เพื่อนๆประกอบก็
อุ้ย
ว้า
รักครั้งแรก
แป๊บนึงนะมึงเขาเอาลายเซ็นเราไปจากไหนวะ
ตามเว็บ
วิ น่ารักมากหยองไวมากทุกคนตายแล้วเป็นตำนานเวอร์ตำนานขอท่าในนี้หน่อยได้ปะ
เออ ละเอียดเลยอ่ะ
มึงทำดิถ้ามึงอยากได้ดราม่าไปอาทิตย์สองอาทิตย์มึงทำท่านี้ดิ
ลองดูคนเข้าใจ
<laughs>
มึงทำดิมึงจะได้ดราม่าวันนี้กูเงียบๆอยู่ช่วงเนี้ย
ไม่อันนี้มึงเป็นคนหอมแล้วเดี๋ยวกูยกอันนี้ให้แล้วมึงก็หอม
<laughs> ไม่ต้องบอกก่อนว่าพี่ปั้นอธิบายอีกทีนึงเดี๋ยวไปเลยเถิดแป๊บนึงพอมันไม่มีอะไรที่อ่านคอมเมนต์มันงงว่ะ
อืม
ขอยืมอ่านหน่อย
อ่ะคอมเมนต์ไหม
ใช่อ่านคอมเมนต์ไหม
อันนี้ลายนี้อร่อย
เฮ้ย
อันนี้กินได้
ลายข้าวเหนียวมะม่วง คือผมจะบอกให้ว่าใครมันคิดไปทำปลั๊กว่าแต่บอกว่า ทำมาแล้วสวย
เฮ้ย ขออันหนึ่งได้ปะ
เพื่อนเก็บคูปองก่อนนะ
ข้าวเหนียว
ขอลายนี้นิดนึง ใครจะกล้าใช้วะเนี่ยตอนเนี้ย
พี่ชอบสายมูสายมูชอบเลย
จริงเหรอ
คืออ่ะมึงใช้ไปมึงไหว้ปลั๊กไปพอมึงเสียบเสร็จ
ใช่
เนี่ยสายมู
จะบอกว่า
มึงไหว้ขอพรดิ
ขายดีน้องกัสขายดี
ไม่เขาทำออกมา
ขายดีค่ะ
จริงเหรอ
เขาทำออกมา
ขายดีสายมู
ใช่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 
หรอ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไว้เสียบตอนไลฟ์เหมือนแบบว่ามู
เอ
เออขาย
อ
สามงวดติดครับ
ของ
อืม
ใช้ปลั๊กตัวนี้
สามงวดติด
ฮะ
สามงวดติด
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าสามงวดติด
ไม่ใช่
ไอ้แน็ก
นี่เรากับน้ำกาแฟ
คือ เฮ้ยผมชอบนะผมต้องบอกก่อนว่าปลั๊กเนี่ยผมไม่ได้พูดแบบโกหกทอแหลอะไรเราได้มาทั้งหมดกี่อาทิตย์แล้วพี่แซมเรามาลองใช้จริงๆในสตูกี่อาทิตย์แล้วตัวนี้
จริงเหรอ
แปด
ไอ้ที่แบบไม่ถึงแต่ว่ามา
สามอาทิตย์
2 อาทิตย์แล้ว2 อาทิตย์กว่าแล้วที่ผมเอามาใช้ในห้องนอนสตูหรืออะไรพวกนี้ผมเอามาใช้จริงๆเลยต้องบอกว่าผมชอบการปุ่มที่มันนุ่มนิ่มมาก
อืม
ก็กดดูดิจะได้รู้มันไม่เหมือนที่อื่น
โอ้อันนี้
วันนี้พิเศษด้วยนะคะ
จริงเรื่องจริง
ถ้าเกิดว่าซื้อปลั๊กเนี่ย2 ชิ้นอะได้รับอันนี้ฟรีไปเลย
ตึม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 
มันเป็นที่ปิดกันไอเนี่ยค่ะ
กันไฟนะคะกัน่นิ้วเข้าไปแหย่นู่นนี่นี่นั่นหรือว่าเด็กเล็ก
ใช เราปิดตรงปลั๊กไอ้นี่เลยก็ได้นะคะ
ไม่แต่จริงๆเอาจริงที่จริงๆตัวปลั๊กอ่ะมันค่อนข้างกันเอง
เป็นตรงปลั๊กนี้ เนี่ย ดีมากเลยอะ
ไหนลองปิด
อยู่แล้วปะคะมันมีที่กันอยู่ระดับหนึ่งแล้วหรือเปล่า
โอ้ลูกเอ้ยอย่าร้อง
ไม่ใช่ที่คาบ
ไม่ใช่ที่ดูด
เผื่อเด็กเอานิ้วไปแหย่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อ
โอ้โหเฮ้ย
ไหนลองเสียบดิ
สัตว์แบบว่าเดินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
เฮ้ย
อ่ะอันนี้คือต้องบอกว่ายุคใหม่เนี่ยมีเยอะมากคือสมมติว่าเด็กๆใครที่
เออน่ารักดี
ชอบมันนิ้วจี้
ชอบซน
ใช่แล้ว
เรานิ้วจิ้มกูเนี่ยตอนเด็กเป็นหนึ่งคนนั้นแหละ
จริงเหรอ
ชอบ
เป็นไรเห็นปลั๊กไม่ได้เหรอ
มี สมัยนั้นเขาไม่มีที่ปิดเหรอหรือไง
เอ๊ะมีปุ่มอะไร
โอ้โหแม่งดูดแบบ
แย่ไปเลย
อยากทดลอง
เออ
ตอนเด็กกูอยากทดลอง
ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะ
ไม่ควรยิ่งอย่างบอกเลยว่าไม่ดีแม่งดูดติดแขนเลยผมจะบอกให้อย่างเงี้ย
มันสะดุ้งไหม
คนแบบไหน
แขนเลยเหรอ
ความรู้สึกมันเป็นยังไง
ไม่อยากทดลอง
วาร์ปทั้งแขนเลยผมจะบอกให้ มันตกแบบปวดมากผมจะบอกให้ว่าตอนเด็กใครเอานิ้วแหย่เข้าไปแต่ไม่เหมาะสม ก็คือตัวเนี้ย
แล้วดีที่มีที่ปิดให้นะคะ
อันนี้คือกันเด็กเปรตแบบผม
จะบอกว่า
มันไม่มีใคร
การแบบ
มีการเล็บหักด้วยนะครับ
การเล็บหักด้วยเห
อ๋อ
ลอง
รอ
เวลา
ดึงให้เฉยมันยังไม่ออกต้องมันจะมีสลักดึงมานิดแล้วก็ยกขึ้นน้องลองทำให้ดูก็ได้
อ๋อแบบที่เป็นอะไรทำอะถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้ว
ใช่นี่
นี่แล้วก็ดึง
ใช่ใช่เออพี่แน็กใช้เป็นอยู่
การเล็บหัก
แต่ว่าก่อน
การเล็บหักการเล็บหัก
ที่จะการเล็บหักกับเล็บมึงหักตอนแกะเนี่ย มึงลองแกะดูดิคือต้องบอกวิธีก่อนอันเล็บมึงหักก่อน
ดันนี่ไงแล้วก็ดึง
ดึงอะไรก็ออกมาหมดเลย
ก็นี่ไง
อันไหนลอง
อ่ะ โอเคก็คือวิธีเนี่ยเขาจะมีไอ้ร่องนี้อยู่ให้เพื่อนดันมันออกไว้ก่อน พอดันออกมาปุ๊บเล็บ
เออ
เล็บหัก
หัก แล้วก็ยกขึ้น อ่ะพี่ฟันดูหน่อย
แล้วก็ดึงขึ้นได้เลย
อ๋อ
อ่า
ใช่ดึงขึ้นจะง่ายครับ
แล้วก็ดึงขึ้นง่าย
เราออกแบบมาให้เด็กไม่น่าจะ
ไหนวะ
อุ้ยน่ากลัว
อะไรอ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
ขวัญใหม่
อุ้ยน่ากลัว
น่ากลัว
น่า กลัวมากเลย มีลายผีด้วยนะคะ
น่ากลัว
อ๋อ เสียงสติกเกอร์เนี่ย
ปาวาน
อ๋อประวานประวานมา
ปาวานใหม่
อ๋อประวาน
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
น่ากลัวแต่มีลายผีด้วยนะคะ
เฮ้ยแป๊บ ไอ้ประวานรุ่นใหม่ตัวเท่าไหร่วะ
20
3,000คอย
ไหนดูหน้าตาเป็นไง
แปลกๆ
เอ้าไม่มี
อ๋อ โอ้เนี่ยปลาหางนกยุง
ไหน
โอ้โห
อ้าวเขาส่งมาหานกยูงมาเหรอ
เฮ้ย 6,000 6,000 6,000 ป่ะ
หางนกยุง ยังเห็นไม่เต็มตัวเลยมีอีกตัวปะวะ
6,000 6,000
ไม่คือยังไม่เห็นเต็มตัวไง
อ๋อเมื่อกี้เห็นแค่หัว
มัน
ไม่เห็นเห็นไม่ทัน
มาแค่เสียงมาแค่เสียง
เห็นไม่ทัน
มันมีตัว15,000ด้วยนะมาแบบยิ่งใหญ่อลังการ
มันเป็นยังไงอะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ตัวเป็นยังไงหรอ 15,000
มันเป็นยังไงหรอไม่เคยเห็น
คือชีวิตนี้ผมรู้จักแต่ Universe
เออ
Universe here we are TikTok
TikTok Universe
Universe
ก็ไม่ได้ยินนานแล้วนะ
Together ไม่ได้ยินนานยังไง MVP ก็ตังหมดได้ ดีใจอะไรมันเปิดซาวเสียง
โอ้โห
เรานี่นะ
อ่ะแป๊บนึงเลยไม่ได้เข้าเรื่องขอผมขายของแป๊บเดียว
โอเค
อ่ะ
100ออเดอร์แรกนะคะที่ซื้อ2ชิ้นจะได้รับไปเลย
อะไร
แล้วมีขายแยกปะเนี่ย
หนึ่งถุง
ไอซองกันนิ้ว
ไม่มีค่ะไม่มี ใช่
ซองกันนิ้วอะไรล่ะพี่
ซองกัน
โอ๊ย
แจมแจมเออ
กัน
มาขออนุญาตขายของแป๊บหนึ่งวันนี้เรามีปลั๊กมาแบบขายหลายแบบไม่ว่าจะเป็นรูปที่ผมคร่อมมอเตอร์ไซค์ไม่แต่ว่าอันนี้คือมาให้ดู
จ้ะ ครับผม มาแล้วแต่แล้ว
ผมขอย้ำอีกที 2,000 กว่าบาทไม่แพงนะครับถ้าคุณอยากมีปลั๊กไฟเป็นรูปหน้าของตัวเองหรือว่าเป็นรูปการ์ตูนที่คุณชอบหรือว่าเป็นรูปน้องหมาน้องแมวหรือคุณอยากเอาช้างมาอยู่บนปลั๊กคุณยังทำได้เลย
เออ
สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะครับตลอดหลายปีที่มีปลั๊กไฟของประเทศไทยขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ใครจะปริ้นภาพของตัวเองขึ้นไปบนนี้ได้
แพนด้า
ครับผม
โฟกัสถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราอยากปริ้นภาพลงนี้มันเป็นไปไม่ได้ยากมาก
เป็นไปไม่ได้
คุณต้องเอาปลั๊กเนี่ยแล้วไปร้านสกรีนต้องปริ้นอะไรนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันยากมากมันเป็นไปได้แต่มันแพง
น้องแน็กแล้วอันเนี้ยเขาใช้วัสดุ PC
ไม่ต้องบอกผมรู้คือวัสดุเนี่ยผมจะบอกให้
เออเอาไป
เฮ้ยสแกนเลยเหรอ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นไงเป็นไง
ฟังเสียงดูลองฟังเสียงดูจะรู้ว่ามันเป็นของอะไรฮัลโหล
ว่าไป
ผมฟังแค่นี้ผมรู้
อ่ะเป็นยังไง
ครับ
ว่าไป
อ่ะ
อย่า
งงเลยทำไม่ได้อยู่แล้วคนอื่นเขาไม่มีเสีย
งงดิ
อ่ะไหนหมุน
เวลาทำแบบนี้
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
ใหม่ดิหมุนอีกรอบดิ เออ
เชดเป็นไงเชด
เฮ้ย อันนี้ควงกล่
ใช่ สรุปทำมาจากอะไร
องดินสอตอนเด็กๆบ่อย
ทำมาจากอะไร
ใช่ไม่ผมจะบอกให้ก่อนคือต้องบอกว่าเฮ้ยอันนี้สวยว่าพี่พอดูไปดูมา
ลายยื่นปี
ญี่ปุ่น
เป็นคลื่นอันนี้
ตัวนี้เป็น Rising Sun ครับ
ใช่
ไลคิงซัน
Rising Sun
Rising Sun พระอาทิตย์ขึ้น
อืมสวยอ่ะ
ผมบอกให้ว่าลายนี้สวยและคือที่สำคัญสุดสิ่งที่ผมจะบอกพวกคุณนะครับ
ครับผม
เออ
กูลืมแล้วกูพูดถึงไหนวะเมื่อกี้
มันทำจากวัสดุ
มันทำจากอะไร
แป๊บนึง
วัสดุ
พลาสติก
ไม่พลาสติกเกรดเนี่ยที่ผมจะบอกพวกคุณอ่ะ
อ่ะ
มันไม่ลามไฟพวกคุณอย่าคิดว่ามันไม่ติดไฟถ้าคุณเอาไฟมาเผามันก็ได้แต่ว่าคือมันไม่ลามไฟนะพี่
มันไม่ติดไฟเลยครับมันละลายได้อย่างเดียว
ไม่ติดไฟ
ไม่แต่มันละลายไงคือสมมติคุณเอาไฟเผามาตั้งใจเผามันก็ละลายได้แต่ผมจะบอกให้ว่ามันไม่ติดไม่ลามไฟข้อดีก็คือว่าสมมุติว่าอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นได้ปุ๊บเนี่ย
ใช่ละลาย
ไฟแลบ
มันไม่ฟ้าแลบเฮ้ยก็คือมันเนี่ยมันไม่ได้แบบวูบไฟลุกเหมือนถ้
พี่แน็ก
ไม่เป็นเชื้อเพลิง
าเราไปซื้ออันอื่นที่มันถูกเกินนะผมจะบอกให้ว่า
เออ
ผมบอกให้ปลั๊กไฟเนี่ยคุณควรเลือกของที่ดีเข้าบ้าน
อืม
เพราะว่าคุณจะมาเสียดายทีหลังของอย่างอื่นนะคุณตั้งแพงแต่คุณมาเสียดายการซื้อปลั๊กไฟอันละ100
จริงจริง
200-300 มันไม่ได้
จริงจริง จริงจริงจริง
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
จริงป่ะเพื่อน
ควรเลือกดีๆนะ บางคนไปซื้อแค่อันละแบบว่าไม่ถึง100อะไรเงี้ยคิดว่าเอาถูกเน้นเอาถูกหลายๆอันอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยมันไม่ได้นะเว้ยทุกคนเพราะว่าไฟเนี่ยคือสิ่งที่เราใช้กันบ่อยมากๆนะคะพวกปลั๊กไฟพวกเนี้ยเอาไปพ่วงไม่ว่าจะเป็นพัดลมเป็นทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะถ้าเลือกของที่มันไม่ดีมา
เออ
ลายนี้เท่
เวลามันแบบ เกิดไฟช็อตไฟอะไรขึ้นมาทุกคน
นี่ดู
นะ
ลายนี้
มีภาษาเกาหลีเขียนด้วยนะ ตรงข้างๆขา
กาเมนเน่ลายนี้เอาเก็บไปนอนฝันดีไป
เออ
ไป
อ่ะขอบคุณค่ะ
ไป
อ่า
เออขอบคุณค่าแล้ว
ขอบคุณค่ะแล้วเก็บไปแล้ว
เอาแล้ว
อุ้ยยิ้มหวานเลยนะ
เสียบคอ
เพื่อนๆถามว่าสายยาวกี่เมตรคะ
สายยาวกี่เมตรตัวเนี้ย30
ตัวไหนจ๊ะ
เมตร30 เมตรนะครับผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายผมขอพูดเยอะตอนต้นเพราะเครื่องผมติดพอเครื่องผมติดปุ๊บหลังนั้นผมแม่งจะโยนให้พวกนี้แม่งพูดหมดเลยคือ30 เมตรนะมันยาวไหนอ่ะเดี๋ยวคนไม่เห็นภาพ
ครับผม
สุกัสอ่ะพี่สุกัสโทษค่อยๆดึงยาวมากสมมติบ้านใครอยู่ทาวน์เฮาส์หน้ากว้างประมาณ4
ไป
เมตร4 เมตร 50ก็คือคุณเดินไปเลยคูณไปดิ30 เมตรอ่ะ
ให้พี่สุกัสออกเดินดึงไปเรื่อยๆเลยพี่สุกัส